สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับนั้นมีรถเข้าใหม่นะครับหนึ่งรายการนะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับตัวนี้เป็นหัวตัดนะครับพิมพ์นิยมนะครับตัวนี้ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับนำเข้ามาในไทยนะครับมีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับตัวนี้รถจดปีห้าสองนะครับรถจดทะเบียนปีห้าสองนะครับระบบของเขานะครับเป็นระบบนะครับสี่สิบห้าแรงม้านะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น ดี ที นะครับแบบเผาหัวนะครับ โฟร์ wheel นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสองเพลานะครับสองเพลาก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ power นะครับระบบเกียร์จะเป็นระบบแปดเกียร์เดินหน้านะครับสี่เกียร์ถอยหลัง นะครับสภาพก็สวยครับตัวนี้เป็นสองคันเกียร์เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่งงนะครับถ้าทำเป็นสองคันเกียร์สำหรับรุ่นนี้จะได้ไม่งงนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบสอง ชั่วโมงครับ ค่าตัวนะครับของรถคันนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับตามสภาพนี้นะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทตามสภาพนี้แต่ถ้าทำสีนะครับปรับสภาพนะครับก็จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับทำสีก็เก็บเฉพาะสีนะครับเก็บจุดรั่วซึมให้นะครับแล้วก็แถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะครับยางโดยรวมนะครับยางโดยรวมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยางหลังก็เต็มๆนะครับยางหลังนะครับเป็นยางของบิทโซนนะครับ อ่า ล้อก็จะมีคราบดำนะครับแต่ว่าไม่ผุนะครับรถไม่มีผุนะครับรถไม่ผุนะครับการันตีเลยว่ารถไม่ผุนะครับก็คือยังไม่ได้ทันได้ล้างนะครับก็คือรถขึ้นจากน้ำเลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้จะได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับด้านท้ายนะครับจะเกาะเป็นผันห้า นะครับเป็นผันพวนให้นะครับ อ่าใบก็ค่อนข้างที่สมบูรณ์นะครับเต็มดีทะเบียนนี้นะครับตคหกหกเจ็ดสี่นะครับมีสองราคานะครับก็คือ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทก็คือสภาพนี้แหละนะครับแล้วก็เก็บงานปรับสภาพก็คือเก็บจุดรั่วซึมต่างๆให้ก็อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทพร้อมแถมท่อซิ่งให้นะครับแผ่นหลังคาดีไม่แตกนะครับแผ่นหลังคาดีไม่แตกนะครับอ่ะโอเคช่างเล็กรีวิวการทำงานครับ อ่ะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับตัวนี้ สี่สิบห้าแรงม้านะครับ โฟร์ wheel นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ยกหางหน่อยยกยกหางก่อน อ่านะครับระบบยกหางปกตินะครับมาว่างนี่เด้อ มาว่างหางพี่ นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับเกียร์เงียบนะครับตัวนี้นะครับสี่สิบห้าแรงม้าตัวนี้นะครับท่านใดหาไว้ใช้นะครับ เหมาะสำหรับรับจ้างนะครับลงไร่ไถนานะครับได้สบายๆนะครับสำหรับใครที่งบน้อยนะครับแล้วต้องการรถแบบรถสี่สูบนะครับก็สามารถนะครับมาดูรถได้นะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับดูนะครับระบบโฟร์วินนะครับต่างๆนะครับล้อมันจะหมุนนะครับทั้งสี่ล้อนะครับก็คือโฟร์วินนะครับหลายๆท่านคงจะสงสัยว่าทำไมล้อมันจะไม่หมุนพร้อมกันทั้งสี่ล้อนะครับเพราะว่าเพลาเนี่ยจะทำงานแค่ สลับกันนะครับ สลับกันหน้ากับหลังนะครับ จะไม่หมุนพร้อมกันทั้งทั้งสี่ล้อนะครับ ตัวนี้เป็น สี่สิบห้า แรงม้านะครับ อ่า ทีนี้ก็จะเป็นการดันกลับครับ แล้วก็มาเช็คสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ หลังจากที่เราดูรายละเอียดนะครับ รอบๆคันแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ดันดินมานะครับ ช่างเล็กอาจจะไม่เก่งเท่ากับช่างน้อยเท่าไหร่นะครับ ช่างน้อยก็จะจวดอย่างเดียวเลยครับ นะครับ ดูงานดันเขาครับ เป็นงานถนัดเขาเลยล่ะครับ สี่สิบห้า แรงนะครับ งานดันเนี่ยนะครับ รถสี่สูบ โฟร์วิวนะครับ สวยๆนะครับ รถคันนี้สีเดิมนะครับ สีเดิมนะครับ หางไม่กระตุก หางไม่ย้อนนะครับ ปันโฟวิวไอ้ปัน พี ที โอนะ พี ที โอ ใช้ได้ปกตินะครับ อ่า โอเค มาดูเครื่องยนต์นะครับ มาดูลูกปืนล้อหน้า ลูกปืนล้อหน้าแน่นนะครับ พวกลูกหมากต่างๆนะครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะครับ ลูกหมากไม่หลวมนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ เปิดฝาหม้อน้ำครับ ไม่ไม่ดันนะครับ เครื่องยนต์นะครับ คลัตช์นะครับ คลัตช์เดิมเปิดเปิดเครื่องยนต์รอเลยครับคลัตช์เดิมนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ต่างๆนะครับ ไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอไม่พ่นนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้นะครับ ก็สามารถเข้าดูรถได้นะครับ ร้านของเราอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์ครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ อยากเก็บงานก็เหมือนกับฝั่งนู้นครับ อ่า ตรงนี้รถจะน้อยหน่อยครับ แต่รถเริ่มทยอยเข้าเรื่อยๆครับ ขอบพระคุณนะครับในการติดตามและรับชมนะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเดิมนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ